ถ้าหากในวันนั้นออลไมท์นั้นไม่ได้เลือกมิโดริยะเป็นผู้สืบทอด One for All และนี่คือหนึ่งในรูปแบบ If ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของ My Hero Academia ซึ่งเป็น What If ที่ All Might นั้นไม่ได้เลือกมิโดริยะให้กลายเป็นผู้สืบทอด One for All โดยในวันนี้เราก็จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Timeline และเส้นเรื่องของ What If ประเภทนี้กันนะครับ โดยแน่นอนครับข้อมูลในคลิปนี้เป็นทฤษฎีและแฟนฟิกเป็นหลัก ซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องจริงๆนะครับ โดยนั้นก่อนที่เราจะไปดูฝากกดไลค์กดติดตาม และก็กดแชร์กันด้วยนะครับนั้นถ้ากดแล้วก็ไปกันเลย โดยจักรวาลประเภทนี้นะครับ หลังจากที่ออลไมท์นั้นได้ปฏิเสธมิโดริยะแล้วนั้น จะแบ่งออกเป็นสอง loop หลักๆนะครับหนึ่งคือ loop แบบ bad end หรือ loop แบบวายร้ายหรือแย่กว่านั้นนะครับ กับสองคือ loop ที่ยังไม่ได้ละทิ้งความฝันสักทีเดียว และพยายามเดินหน้าต่อนะครับ โดยในคลิปนี้เราจะมุ่งเน้นไปในทางเลือกที่หนึ่งคือทางเลือกแบบ bad end เป็นหลักนะครับ และยิ่งมิโดริยะนั้นเป็นเด็กที่เกิดมาโดยไร้อัตลักษณ์นะครับ และโดนคนรอบข้างนั้นดูถูกเหยียดหยามมาตลอด และยิ่งที่โดนออไมที่เป็นไอดอลของตัวเองพูดแบบนี้นะครับทำให้เกิดความผิดหวังขึ้นมา โดยต่อจากนี้นะครับก็คือทางเลือกแบบสองทางอีกแล้วนั่นคือ การเป็น villain เดี่ยวที่ใช้ความรู้ของตัวเอง และก็สองคือการเข้าร่วมสมาพันธ์ villain โดยทางเลือกแรกนั้นคือการที่มิโดริยานั้นเลือกได้ใช้ความรู้เกี่ยวกับฮีโร่ต่างๆของตัวเองในการกลายเป็น villain นะครับไม่ว่าจะเป็นการขายข้อมูลของเหล่าฮีโร่และจุดอ่อน รวมถึงการที่ตัวเองกลายเป็น villain และใช้ข้อมูลเหล่านั้นฆ่าฮีโร่ด้วยเช่นกัน โดยทางเลือกนี้นะครับมิโดริยะนั้นเดิมทีแล้วเป็นเด็กที่มีความฉลาดอยู่เยอะมากเลยนะครับ เป็นคนที่ฉลาดอาจจะเป็นระดับต้นๆของเรื่องแล้วเรื่องนี้แล้วก็ว่าได้ เนื่องจากดูจากสมุดบันทึกฮีโร่นะครับ ที่มีการเขียนประวัติและก็ความสามารถรวมถึงจุดอ่อนของฮีโร่ไว้อย่างละเอียดเลยนะครับทำให้มิโดริยะนั้นเป็นคนที่น่ากลัวเป็นอย่างมากนะครับ เมื่อกลายเป็น villain เพราะความสามารถด้านการคิดคำนวณและความฉลาดของเขา และรวมถึงการที่เขานั้นรู้จุดอ่อนจุดแข็งของฮีโร่เป็นอย่างดี และทางเลือกที่สองนั้นคือการที่เข้าร่วมกับสมาพันธ์ villain โดยทางเลือกนี้ค่อนข้างจะมีหลากหลาย แล้วก็มีการตีความอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างเป็นมังงะ fan-made ของ My Hero Academia ซึ่งคนไทยเป็นคนแต่งและได้รับความนิยมอยู่พอสมควรอย่าง My Villain Gang นะครับ ซึ่งผมนั้นได้ไปขอคุณเดมอนเกตที่เป็นเจ้าของผลงานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเครดิตไว้ให้ใต้คำบรรยายนะครับ โดยหลังจากเหตุการณ์ที่ออลไมท์นั้นได้รับได้ปฏิเสธมิโดริยะนะครับ หลังจากนั้นได้มีการออกแถลงข่าวเกี่ยวกับการวิจารณ์มิโดริยะที่เป็นคนไร้อัตลักษณ์ แต่ดันทำให้ตัวเองตกไปอยู่ในอันตรายนะครับ ด้วยคำประกาศของออกแถลงข่าวครั้งนี้นะครับ เปรียบเสมือนการที่ทำลายอนาคตของมิโดริยะไปเลยนั่นเอง โดยสังคมใน My Hero นะครับค่อนข้างจะด้อยค่าคนที่ไร้อัตลักษณ์อยู่แล้ว ในการที่ประกาศข่าวครั้งนี้ก็ยิ่งทำให้เรื่องการด้อยค่าของคนไร้อัตลักษณ์รุนแรงยิ่งขึ้นนะครับ และเมื่อเหตุการณ์แบบนี้ดำเนินไปเรื่อยๆ นานๆเข้า มิโดริยะก็หมดความอดทนจนขึ้นไปบนดาดฟ้า เพื่อระบายสิ่งต่างๆ ที่ตัวเองต้องพบเจอมาตั้งแต่วันที่ออลไมท์ปฏิเสธตัวเขานะครับ จนมีชายคนหนึ่งได้ออกมาจากเงามืด นั่นคือ All for One ชายที่เป็น villain ที่แข็งแกร่งและร้ายกาจที่สุดที่คอยจับตาดูมิโดริยะมาตลอดนั่นเอง โดยนี่คือเรื่องราวก่อนที่มิโดริยะจะกลายเป็นหนึ่งในสมาพันธ์ villain และหนึ่งใน villain ที่อันตรายที่สุดในโลกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวถ้าใครอยากไปหาอ่านมังงะแบบเต็มๆนะครับ เชิญไปที่เพจ Demon Gem ทมิฬได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตไว้ใต้ล่าง description ส่วนทางเลือกที่หนึ่งครับจะมีตัวอย่างหลักๆเป็นนิยายในเด็กดีนะครับ ซึ่งมีชื่อว่า My Hero Academia Saga Apocalypse ซึ่งเป็น My Hero จักรวาลที่มิโดริยะนั้นเลือกจะใช้ความฉลาดของตัวเองในทางที่ผิดนะครับ แต่ที่ผมไม่เอามาพูดในคลิปนี้ว่ามันจะมีการ cross over ของตัวละครจากหลาย ๆ เรื่อง และหลักๆ คือมา X Marvel นะครับทำให้ผมไม่นับว่ามันเป็น Timeline หลักซะดีกว่า เพราะมันมีการ cross over กับตัวละครที่ไม่ควรมีอยู่เยอะเกินไปนะครับ โดยตัวละครของมิโดริยะนั้น คือตัวละครที่มีความฉลาดและเลือกทางเดินของตัวเองในทางที่ถูก แต่ในทางกลับกันนั้นก็สามารถใช้ความฉลาดและพรสวรรค์ของตัวเองในทางที่ผิดได้ด้วยเช่นกัน แล้วแต่เนื้อเรื่องหรือแล้วแต่คนแต่งจะแต่งขึ้นมานะครับ นี่เป็นคลิปที่ทำมาเพื่อฉลอง My Hero จบบริบูรณ์นะครับ แล้วก็ See you again next time บ๊ายบาย